ดีค่ะช่อง Sawitta Channel วันนี้เราจะพามาทอดมันนะคะ ทอดเผือก กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันว่าซั่นเขาว่า อันนี้เฮาก็เตรียมแป้งเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า แป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวปนใส่กับกะทิ อันนี้เฮาก็สิมาเบิงอันนี้ทั้งเผือกทั้งมันเด้อจ้าทั้ง ไอ้ฟักทองก็มีเดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องครัวนะคะ ก็จะเอา มันลงก่อนนะคะ เห็นไหมคะ
เออ มีงานไม่ใช่หรอ <laughs>
อันนี้คือ สูตรมาเลเซียนะคะ สูตรมาเลเซีย อันนี้จะไม่ค่อยอมน้ำมันนะคะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นแล้วก็ เตรียมเสิร์ฟนะคะ มันสีใหม่ก่อน
ใส่น้ำมันหมูอีกบ่
บอ นี่นะคะ เราก็มาพักไว้ พอพักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเสิร์ฟนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้บักฟักทองเลยจ้ะ อันนี้มันม่วงแล้วก็มันแดง บ่มีตะกล้วย ก็มีเผือก แล้วก็มันม่วงมันแดงแล้วก็ฟักทองนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อช่อง Sawitta Channel จ้า